สวัสดีครับ ผมชัยวัฒน์จันทร์ขาวครับ หรือคนที่เรียกว่าก็คือลูกผู้ชายตัวจริงกระทิงแดง หรือคุณโคเงินนั่นเองนะครับ ก็ ก็ถือว่าแบ่งปันกันนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยอาชีพของก่อนที่เราจะมาทำธุรกิจตรงนี้นะครับ ก็คืออาชีพเดิมผมเนี่ยก็คือ สุดยอดในประเทศไทยแล้วครับ เรียกกรรมกรก่อสร้างครับ ก็ถือว่าโชคดีครับ ต้องขอบคุณครับ คุณพ่อฉลองพ่อดีวิจิตรนะครับ ที่เปิดโอกาสให้เราได้เข้าสู่วงการภาพยนตร์ถึงถึงแม้ว่าเราเป็นแค่ตัวประกอบในเรื่อง แต่เราก็ทำให้มีคนได้รู้จักนะครับ หลังจากนั้นก็ได้เข้าสู่เขาเรียกว่าการเป็นพรีเซนเตอร์ของกระทิงแดง ในภาพยนตร์ชุดลูกผู้ชายตัวจริง หลังจากนั้นนะครับด้วยด้วยด้วยที่เราได้เงินมาก้อนหนึ่งก็มากพอสมควรนะครับ เราก็ได้เอาเงินนั้นมาลงทุนต่อ เพื่อจะอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ด้วยที่เราไม่มีประสบการณ์ ไม่มีความรู้ ไม่มีไม่มีทักษะอะไรเอ่ยเนี่ยทำให้เรานั้นสูญเสียเงินที่เราเก็บมา ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ บริษัทเทียนแล้วก็ขอบคุณนะครับมาก ๆ เลยทีเดียวก็คือผู้แนะนำของผมนะครับก็คือคุณทวัฒน์รัตน์ศิลาเทียมเพลงครับคู่ชีวิตของผมนั่นเองนะครับ ก็ ได้เดินทางครับไปดูงานของบริษัทเทียนนะครับที่เมืองปักกิ่งนะครับประเทศจีน หลังจากที่ได้กลับมาแล้วเนี่ยก็เอาธุรกิจนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เราก็ได้ศึกษาว่าธุรกิจนี้เป็นยังไง หลังจากที่ได้ศึกษาแล้วเนี่ยเราก็เกิดความมั่นใจนะครับ ก็อยากจะแบ่งปันให้กับทุกคนนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณจะมีความรู้แบบไหน เทียนสามารถทำให้ทุกคนนั้นประสบความสำเร็จได้เหมือนกับผมนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ เก้า เดือนนะครับ ก็ประสบความสำเร็จในกองทุนรถยนต์ อย่างที่ทุกคนเห็นในวันนี้ ปัจจัยในความสำเร็จของผมนะครับ ก็คือผมมั่นใจในบริษัทเทียน ผมมั่นใจนะครับ ผู้นำในบริษัทเทียนนะครับ และที่สำคัญนะครับ วันนี้ความรักของครอบครัวทำให้เราไปสู่ความเป้าหมายความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นั้นได้ แล้วก็ครอบครัวของเรานะครับ ก็อยากให้ทุกคนนั้นประสบความสำเร็จเหมือนกับที่เราประสบความสำเร็จ สวัสดีครับ